สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่มารับชม อันนี้ครับ ผ่านทางมาพอดี เห็นรถใหญ่ๆ ก็เลยแวะเข้านะครับแกก็ไม่ทำงานอีกจะถามสักหน่อยนึง เดี๋ยวก็ต้องขออนุญาตอีกทีหนึ่งเดี๋ยวค่อยมาแกตักนะครับน่าจะตักแน่นอนเพิ่งเข้ามานะครับดูสภาพ อืมผมนึกว่าสามสามหกก็อีกผมมาโอ้สามสี่เก้านะครับยิ่งใหญ่เข้าไปใหญ่เลย สามสี่ห้าตรงนั้นของชินวรก็ใหญ่แล้วโอ้โหเจอสามสี่เก้านี่โห สุดจัดจริงๆบุงกีนี้ก็สเปคคร่าวๆนะที่ผมดูก็ได้เคยได้ยิน น่าจะสองคิวครึ่งครับได้อยู่ ถ้า ไม่งั้นก็สามคิวนะครับอ่ะอยู่ประมาณนั้น โอ้ใหญ่จริงๆครับนี่อยู่ติดกับรถ รถ ออกจากโรงโม่มานะครับ เครื่องยนต์นี่ก็เป็นรหัสดูสี่สิบสามนะครับอ่าเทียร์สอง อืม แรงม้าก็อยู่ประมาณเกือบสี่ม้าสี่ร้อยม้านะครับอืม สามกว่าๆนู่นเลยครับ สุดจัดจริงๆ ช่วงล่างก็เป็นโรลเลอร์เก้าตัวนะครับรถยังใหม่นะปีสองพันสิบแปดดูที่เทมเพลตเมื่อกี้ อืม แคเรียสองตัวโอ้โห โคตรโหดจริงๆเลย ไม่รู้แกเอามาตักลูกรังจะวิ่งตรง แถวไหนนะครับเดี๋ยวค่อยมา อีกทีหนึ่ง อืมถ่ายคร่าวๆไปก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับอ่าถ้าใครอยากดูคลิปนี้เดี๋ยวผมมาอีกทีนึงถ้าแกตักนะครับอืมมารีวิว การทำงานนะครับยังไม่เคยดูเหมือนกันอาจจะดูตอนแกทำงาน ว่าเป็นยังไงบ้างครับอืม มันจะเป็นชื่อของคนขับนะครับอ่านิกรประจำเลย ครับพันก็จะเขียนชื่อไปเลยนะครับอ่าเป็นที่ตัวรถเลยติด ติด รถใครก็ชื่อคนนั้นไปเลยอืม โอ้ ท่อเบอเริ่มเฮิมเลยนะครับ หกสูบ ถ่ายคร่าวๆไปก่อนนะครับโอเค โอ้ดูกีนะครับ เกือบสองเมตรนะครับ อืมผมยืนอยู่ครับนี่สุด อยู่ประมาณร้อยหกสิบนะครับอ่านี่แกตั้ง หลังตรงนะครับอ่าถ้าแกเอานิ้วจิ้มขึ้นข้างบนเนี่ยโอ้มีเกือบสองเมตรกว่าได้เลยนะครับสูง โอ้ใหญ่จริงๆโอเค เดี๋ยวตอนแกทำงานนะครับเดี๋ยวมาอีกทีนึง